ค่ะแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรอีกแล้วแล้วก็ปล่อยไปเลย
ไม่ได้ใช้อะไรครับปล่อยไปเลย
อ่าค่ะก็
เต็มที่ก็ถ้ามันเกิดเอ่อ เอ่อจะมีไนไตรท์เนาะค้างบ่ออยู่แล้วเพราะมันพื้นฐานเป็นบ่อดิน
ค่ะ
อืม
แคลเซียมมีของมันเองไนไตรท์มันก็มีของมันเองได้
อืม
ทีนี้ไนไตรท์ผมก็พวกจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั่วไป
ก็อะไรใส่อ๋อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกน้ำแดงอะไรอย่าง
อ๋อ
น้ำแดงพวกลง
เงี้ย อ่าใส่ไปทุกช่วงเตรียมบ่อนะ
อืม
ช่วงเตรียมบ่อจนกว่าดูว่าแร่ธาตุกับเอ่อไนไตรท์มัน
อืม อ๋ออันนี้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 ใช่ไหม
มากน้อยพอ ขนาดไหน ใช่ครับ
จุลินทรีย์
ทำเองด้วยนะ
โอ้โห
ทำเองครับ
ทำเองก็วางข้างบ่ออยู่เงี้ยนะ
ใช่
ใช่
เออไปเอาเอาหัวเชื้อที่ไหนมาหรือเราต่อยอด
ต่อยอดมา
อืมค่ะอันนี้ก็ใช้ต่อเอานะ
ต่อเอา
เดี๋ยว ค่ะก็แค่นี้เราจะใช้เฉพาะช่วงเตรียมบ่อ
ใช่ครับ
ค่ะก็ง่ายๆแบบนี้แล้วใบพัดอ่ะถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จะต้องเอาใบพัดเยอะๆตรงตีให้รวมเลนอยู่ตรงกลางเธอมีใบพัดแค่สามแขน
แน่น
ต้องบอกว่าเราไม่เลี้ยงหนาแน่นเนาะเราเลี้ยงบาง
อ่า
แล้วก็ มัน กุ้งมันน้อย
อืม
นั่นทุกคนรู้หมดแล้วว่าถ้ากุ้งน้อยมันไม่ได้ใช้ออกซิเจนเยอะ
ๆอืม
อืมกุ้งน้อยไม่ได้ใช้ออกซิเจนเยอะ ใช่ก็เลยต้องตีแค่นี้อืมกลางวันก็ตีแขนเดียว
ก็เลย มีแค่นี้ก็พอแล้วครับเหลือเฟือ ใช่ครับประหยัด
ประหยัดต้นทุนก็เลยต่ำ
ใช่ต้นทุนก็เลยต่ำทุกอย่างจะได้ต่ำลงไป
ดีมากเลยนะถ้าเราเราแบบว่าคือลดความเสี่ยงด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม แล้วพี่เห็นเธอก็มีกันนกกันอะไรแบบ แบบกันนก
ธรรมดา กันนกธรรมดาเลย
กันนกก็คือเป็นแบบดักธรรมดาง่ายๆ
จากธรรมดาเลยครับง่ายๆลงทุนสูงไปสุดท้ายไอ้เงินที่เราลงไป
ค่ะ อืม
ถ้า ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมามันก็ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มอ๋อ
อย่างน้อย ตรงนี้ได้กำไรมามันก็ได้เยอะกว่า
ค่ะค่ะ ต้นทุนเขาจะบอกว่าต้นทุนต่ำมากเพราะว่าอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เสาปักก็ไม้ไผ่
ไม่ใช่
อายุการใช้งานเป็นยังไง
ก็ใช้มาปีกว่าแล้วนะครับ
ก็ยังใช้ได้อยู่
ก็ยังใช้ได้อยู่
อ่าค่ะแล้วก็
จะพยายามประหยัดมากที่สุดเท่าที่จะได้
ค่ะจริงๆใบพัดเขาก็มีหลายแขนเพราะว่าอันนี้กุ้งโตแล้ว
ครับ
อ่าส่วนกุ้งที่ยังไม่ปล่อยเขาก็ใช้ใบพัดแค่สามแขน
ใช่
อ่าพอโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็เสริมไปอย่างนั้นเหรอ
ค่อยๆเสริมไป
เออดีมากเลย
แต่ก็
เข้าใจไปอ่ะ
แต่เนี่ยนะแต่น้องเขาทำพอแบบนี้นะคุณน้องรู้ป่ะ
อืม
ตอนสมัยก่อนเนี่ยจะจับหน้าสองไม่ได้นะ
อันเนี้ยนะ
เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้จับหน้าสองนะเขาจับหน้าอะไรเนาะ
ค่ะ หน้า
เมื่อก่อนจับหน้าห้าหน้าหก
อ่าหน้าห้าหน้าหกก็ร่วงหมดแล้วขนาดปล่อยแค่เจ็ดหมื่น
เขาบอกว่า เขาบอกหน้าห้าหน้าหกก็หรูแล้วเขาพูดงี้ <laughs> เนี่ย
ค่ะแล้วแล้วทำไมปล่อยอย่างนี้พอปล่อยบางๆแล้วเนี่ยอะไรที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษบ้าง
ที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษคือแร่ธาตุ
ค่ะ
กับคุณภาพของน้ำ
อืม
สภาพอากาศ
อ่า
นั่นแหละครับแล้วก็อาหาร
อืม
มีมีเท่านี้เองนะ
ค่ะ
กับอ่า หลักที่สำคัญคือที่บอกจุลินทรีย์ในบ่อ
อ๋อจุลินทรีย์ในบ่อ
ใช่
ค่ะไม่เป็นไรทิ้ง อ่าค่ะก็เห็นหรือยัง <laughs> ค่ะก็คือจุลินทรีย์ในบ่อใช่ไหมคะก็คือบ่อเนี้ยสมมุติว่าบ่อนี้เป็นพื้นดินเลย ตอนแรกเนี่ยคุณจะเอาพวกแร่ธาตุอะไรลงในพื้นดินใช่ไหม
ผมจะ แรกเลยต้องปูปูพื้นด้วยเอ่อปูนร้อนปูนขาว
ปูนร้อนอืม
เสร็จแล้วก็จะตามด้วยไทเอ็กต้านิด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 หน่อยหน่อย
อืม
ก็ไม่เกินสามศอก
ๆใช่
สามศอก
ใช่ที่นี่ทำพื้น
ทำพื้นอะนะ
พื้น
รองพื้นก็คือ
อืม
รองปูนขาวปูนร้อนแล้วก็ไทเต้าน้ำเข้า
อันนี้สูตรเลยเหรอ
สูตร
อืม
เขาก็ทำอย่างนี้อยู่ตลอด
พี่แล้วที่ความเค็มสูงๆเนี่ยก็ทำแบบนี้เหมือนกันเหรอ
ทำแบบนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วแต่ว่ามันมีอย่างนี้ด้วยถ้าบ่อที่มีปัญหาเรื่องบ่อสนิมอะมันก็เพิ่มเยอะหน่อยแต่อันนี้บ่อเขาไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
บ่อพื้นดินเขาดีก็เลยใช้น้อย
ค่ะ อืมแต่ที่น้องแปลกใจเพราะว่าเออแต่ด้วยความที่เขาปล่อยบางเพราะว่า เขาไม่มีหลุมเลน
ไม่มี
เออแล้วคุณกำจัดยังไงแบบพวกอาหารเหลือหรือว่า
ไม่มี อ๋อ ถ้า ตอนทุกทุกอย่างตอนที่จับเสร็จหมดแล้วก็จะมี ขี้เลนอยู่ตรงกลางก็ใช้รถไถมาตีเลนขึ้นดูดทิ้งออกไป
ค่ะ อ๋อก็เอาเลนออกอืม
ใช่เอาเลนออกตอนปิดบ่อหมดแล้ว
ค่ะ
อ
แล้วจากนั้นก็คือเอา
ืม
ปูนร้อน
ปูนขาวปูนร้อนปูนร้อนปูนขาว
ใช่ แล้ว
อืม
แล้วก็ไทซ่า
ก็ไทยเอ็กต้า
อืม
เอา
พรม
พรม
อ่า
ลม
พอ
ค่ะเสร็จแล้วก็เอาน้ำเข้า
ก่อนนะมั้ย
ใช่ครับ
ใช่
น้ำนี่น้ำสูงประมาณเท่าไหร่นะ
น้ำอยู่ประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรครับ
เมตรห้าสิบถึงสองเมตร
อืมก็สูงอยู่นะ
อืมเอาเข้าไปทีแรกเท่าไหร่
เอาไปทีแรกอยู่ที่เมตรเมตรหนึ่งเพื่อเอ่ออะไรนะให้ ให้แร่ธาตุมันกระจายเต็มที่แล้วก็เติมลงไปอีก
อ๋อ
อื
ค่ะค่ะคือถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเปลืองแร่ธาตุ
ม ใช่ เดี๋ยวนี้ก็ต้องประหยัดแล้ว
ก็คือใส่แค่เมตรเดียวก็จะได้ใส่แร่ธาตุน้อยๆแล้วก็เอาน้ำเข้าไป
<laughs> ใช่
ถูกต้องไหมต้องทำแบบนี้โอเคบ่อนู้นก็มีกุ้งไหม
ถูกต้องเลย
มีครับบ่อนี้มีกุ้ง
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูบ่อนู้นกุ้งอายุเท่าไหร่ละ
บ่อนี้อายุอยู่ที่หนึ่งร้อยวันครับ
ร้อยวัน
ใช่
ร้อยวันกุ้งจะไซส์เท่าไหร่
หน้าอยู่ที่หน้าสองนะครับ
จริงอ่ะบ่อนู้นน่ะเหรอ
ใช่
เออแต่ดูน้ำต่ำๆนะ
ทุกวันนี้จับกุ้งส่งจีนส่งอะไรพวกนี้หมดครับมันก็เลยต้องยุบน้ำลงไปเพื่อให้กุ้งมันเข้าไอ้โง่มากขึ้นแล้วก็ส่งขายครับ
อืมคุณมีกุ้งขายทุกวัน
มีกุ้งขายทุกวัน
อ่าหน้าสามคุณขายโลละเท่าไหร่
วันละสามร้อยโล หน้าสามผมขายแค่โลละสองร้อยสี่สิบบาท
คุณใช้คำว่าแค่
คนอื่นก็ได้น้อยคุณบอกใช้คำว่าแค่โอ้โห
โอ้
ตัวเอ้ย
คุณใช้แค่ว่าแค่
ราคาดีอยู่นะ
หน้าสามก็คือขายอยู่สองร้อยสี่สิบ
ใช่ครับ
ค่ะและหน้าสี่อ่ะ
หน้าสี่อยู่ที่สองร้อย สองร้อยสามสิบ
อ่าค่ะแล้วถ้าหน้าสองคุณขายเท่าไหร่
อืม
หน้าสอง หน้าสองก็ยังสองร้อยสี่สิบอยู่นะ
อ๋อหน้าสองกับหน้าสามราคาเดียวกัน
ใช่
ค่ะขายอันนี้ขายแม่ค้าเหรอคะ
ขายแม่ค้าครับเขาจะมีรถออกมารับของเขาเองเลย
ค่ะ อ่าก็คือผูกขาดบ่อคุณเลย
ผูกขาดบ่อ
อ่า
เขามารับทุกวันวันละประมาณร้อยโล
วัน มารับทุกวัน ร้อยโล
เฉพาะเจ้านี้
เฉพาะเจ้านี้คุณ
ยังมีอีก
หลาย
ขายกี่
สองเจ้า
เจ้า
เจ้า
มีสูตรสามเจ้า
สาม
สามเจ้านะก็คือเวียนมา
ก็ตก เวียนมาตกประมาณสามร้อยโล
อ่า ค่ะดังนั้นสิบเก้าบ่อคุณจะต้องลงกุ้งไล่กันเพื่อจะได้มีกุ้งจับตลอดถูกไหม
ถูกครับจะลงกุ้งให้มันให้มันโคกันมากที่สุด
อ่า ค่ะ
เอ่อเดือนหนึ่งผมจะลงประมาณสัก สองบ่อสามบ่อ แล้วก็บ่อนี้จบไปต่อ
อ่า อ่าเราก็ปล่อยใหม่
จะ ใช่แล้วก็ปล่อยใหม่ไปเรื่อยๆจะวนไปอย่างนี้ทุกเอ่อเท่ากับมีกุ้งจับทั้งปี
อืม